MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินขอเอาใจแฟนๆ พ่อเป็ดน้อยกับ Big Mouth ซีรีส์แนวระทึกขวัญ อาชญากรรม ดราม่า เรื่องราวของพัคชางโฮ ทนายความหางแถวนำแสดงโดยอีจงซอก ที่ต้องมารับผิดชอบคดีฆาตกรรม และขุดคุ้ยหาความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่แล้วเขาก็ต้องกลายเป็นนักต้มตุ๋นอัจฉริยะในชื่อ Big Mouth เพียงชั่วข้ามคืน และเพื่อที่จะปกป้องครอบครัว เขาจำเป็นต้องเปิดโปงเบื้องหลังของพวกกลุ่มคนชนชั้นสูงให้ได้ ร่วมด้วยอิมยุนอาที่รับบทโกมีโฮ พยาบาลสาวสวยภรรยาของพัคชางโฮ เมื่อเธอรู้ว่าสามีของตัวเองถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนักต้มตุ๋น เธอจึงวางแผนพยายามลบล้างมลทินออกจากชื่อของเขาด้วยตัวของเธอเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ รถบรรทุกปูนซีเมนต์คันหนึ่งแล่นเข้ามาในโกดังร้าง รถตักเททองคำแท่งจำนวนมากลงในหลุม แล้วราดทับด้วยซีเมนต์เหลว มีข่าวว่ามูลค่าความเสียหายที่อาชญากรต้มตุ๋นนามว่า Big Mouth ได้ขโมยเงินจากการระดมทุนในกลุ่มของสมาชิก เอ็น อาร์ Forum ทำความเสียหายไปแล้วกว่าแสนล้านวอน ถูกเปิดโปงว่าตัวจริงคือนักค้ายาเสพติดในโคลัมเบีย เป็นชาวเอเชียที่ร่วมมือกับแก๊งอันธพาลในโครงการอพาร์ตเมนต์เมืองใหม่ ตอนนี้อัยการและตำรวจได้ร่วมกันจัดตั้งหน่วยงานเพื่อจะจับกุม Big Mouth แล้ว พัคชางโฮพระเอกของเรื่อง ทนายความที่ไม่สนใจอุดมการณ์เพื่อสังคมเท่ๆแต่กินไม่ได้ เขาแค่อยากทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขแค่นั้นเอง วันนี้เขาพาโกมีโฮนางเอกของเรื่อง ภรรยาสุดที่รักกับพ่อตามากินข้าว เนื่องในวันครบรอบแต่งงานที่ร้านอาหารสุดหรู พอมาถึงเมียก็ถามบ่นว่ามากินของหรูแบบนี้มีปัญญาจ่ายหรอ เพราะมีหนี้ที่ค้างจ่าย แถมดอกเบี้ยรายเดือนก้อนโตก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ชางโฮป้อนสเต็กเข้าปากเพื่อให้เธอหยุดพูด แล้วก็มีโทรศัพท์จากอัยการโจดงฮวา พักชางโฮแนะนำตัวว่าเป็นทนายจำเลยในคดีฆาตกรรมโรงพยาบาลกูชอน ต้องการนัดเจออีกไม่กี่นาที โกมีโฮได้ยินว่าโรงพยาบาล ก็ถามว่ารับทำคดีนี้ด้วยหรอ พักชางโฮบอกให้ทั้งสองกินให้หมด เพราะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ออกไป แม่บ้านส่งกาแฟให้เพื่อดื่มระหว่างทาง เป็นบริการพิเศษของทางร้าน เขาขับรถออกไปได้ไม่นาน ก็รู้สึกตาพร่าลาย ควบคุมรถไม่ได้และพลิกคว่ำในที่สุด เจ็ดวันก่อนพักชางโฮแต่งตัวไปว่าความคดีต้มตุ๋นที่เขาเองก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่เสียหายจากการโดนโกง มีโฮย้ำว่าจะต้องชนะคดีและเอาเงินมาให้ได้ อย่าให้เธอกลายร่างเป็นเครื่องด่าเชียว เขาโมว่าหากแพ้คดีนี้ ทนายหน้าไหนในเกาหลีเก่งกว่าเขาก็เชิญออกมาเลย มีโฮคาดโทษถ้าแพ้คดีขึ้นมาอย่าได้เข้าบ้านแม้แต่ก้าวเดียว พ่อตาชางโฮซึ่งก็คือพ่อแท้ๆของมีโฮ แต่กลับเข้าข้างลูกเขยตลอด พ่อตาย้ำว่ายัดเงินใต้โต๊ะให้ผู้พิพากษายุนแล้วใช่ไหม ชางโฮตอบว่าไปกู้นอกระบบมาจ่าย และอย่าได้เอาไปบอกมีโฮเด็ดขาด พอชนะคดีก็น่าจะรอดแล้ว แต่เมื่อขึ้นศาลฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนทนาย และผู้พิพากษาในคดีก็ไม่ใช่ผู้พิพากษายุนที่ตกลงกันไว้ เมื่อจบการพิจารณาคดี ชางโฮไม่สามารถเอาเงินคืนมาได้ ผู้เสียหายนับสิบที่มารอฟังคำพิพากษา ต่างก็ลุมถึงเขาอย่างกับแร้งลง เพื่อจะทวงเงินให้ได้ พ่อตารีบมาห้าม แล้วบอกว่าทนายเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน ชาวบ้านผู้เสียหายไม่ฟัง บอกว่าขี้โม้ดีแต่ปาก เอาเข้าจริงก็ทำไม่สำเร็จ สมแล้วที่ได้ฉายาว่า Big Mouth จากนั้นก็รุมสกรัมจนเขาหาทางออกไม่เจอ โกมีโฮเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยกูชอน เพื่อนๆอิจฉาที่เธอมีสามีเป็นทนายความ คงจะมีเงินมาก แต่ก็ยังมาทำงานที่นี่ เพราะเป็นงานที่มีเกียรติและน่าภูมิใจ ที่ใครๆต่างเรียกพยาบาลว่านางฟ้าชุดขาว ชางโฮนั่งหมดหนทางกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะไม่รู้จะบอกเมียยังไง พูดไม่ทันขาดคำเธอก็โทรมา เมื่อรู้ว่าเขาแพ้คดีก็ด่ายับ ชางโฮว่าเขาคงทำคดีแบบนี้ไม่ขึ้น เปลี่ยนไปทำคดีหย่าร้างดีไหม เห็นว่าเงินดี มีโฮจึงบอกว่างั้นคืนนี้ก็ทำคดีของเธอเป็นคดีแรกเลยก็แล้วกัน จากนั้นก็สั่งให้เตรียมเอกสารหย่ามาด้วย เพราะอยู่กินกับชางโฮต่อไปไม่ไหวแล้ว ชางโฮท้าว่าหย่าก็หย่า แต่ถึงจะเลิกกันแล้วก็จะอยู่กับพ่อตาต่อไป เพราะพ่อตาขาดเขาไม่ได้ ชางโฮมากินข้าวเย็นกับเพื่อนทนาย ก็ปรับทุกข์ว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลย เพื่อนบอกว่าเพราะเขาไม่มีเงินไม่มีเส้นสายนะสิ ชางโฮผู้ประชด หรือจะต้องเปลี่ยนอาชีพไปเป็นนักต้มตุ๋นจะได้หาเงินได้เยอะๆ มีโฮกงโซจูแล้วโทรหาสามีหลายสายแต่เขาไม่ยอมรับ พ่อแอบย่องออกมานอกห้อง พร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่ แล้วโกหกลูกสาวว่าเสื้อผ้ามันเยอะ จะเอาไปบริจาคบ้าง มีโฮรู้ทันว่าพ่อต้องขนของไปให้ผัวที่นอกบ้านแน่นอน จึงถามว่าถ้าเธอเลิกกับชางโฮพ่อจะอยู่กับใคร พ่อกลับตอบว่าเธอมันแกร่งอยู่คนเดียวได้ แต่ชางโฮต้องการเขา มีโฮบ่นว่าคนข้างบ้านคงจะคิดว่าเธอเป็นสะใภ้บ้านนี้แน่ๆ ชางโฮหอบเสื้อผ้าที่พ่อตานำมาให้ไปนอนค้างที่สำนักงาน แต่มีสายจากเชโดฮา นายกเทศมนตรีเมืองกูชอนโทรเข้ามา เพื่อจะจ้างว่าความและจะขอคุยกับเขาตัวต่อตัว ชางโฮขับรถไปในป่าลึกและจอดรถที่ริมบึง นายกเชเข้าเรื่องว่าเขารู้จักจำเลยในคดีฆาตกรรม โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยกูชอน คดีรถชนที่ท้ายรถมีศพหมออยู่ ผู้ต้องหาทั้งสามคน สัญญาแพทย์ฮัน ทนายอี ทนายประจำโรงพยาบาล และจองแชบง ลูกชายเจ้าของมูลนิธิมหาวิทยาลัยกูชอน จึงต้องช่วยพวกเขาหาทนายมาว่าความ เมื่อโดนจับทั้งสามคนต่างก็โทษกันเอง ว่าแต่ละคนมีเหตุจูงใจในการฆ่าหมอซอทั้งนั้น จองแชบงเป็นชู้กับเมียหมอซอ ทนายอีก็ทะเลาะกับหมอซอเรื่องข้อพิพาททางการแพทย์ หมอฮันก็กำลังแย่งตำแหน่งผอ.กับหมอซออยู่ แถมรถที่ยัดศพของเขาก็คือรถหมอฮัน ชางโฮติดใจที่นายกเชรู้เบอร์เขาได้ยังไง ที่แท้นายกเชจงใจติดต่อเขา เพราะว่าชางโฮมีอัตราการว่าความชนะเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แถมมีหนี้สินท่วมหัว พวกนั้นมีเงื่อนไขคือต้องหาทนายห่วยๆ ว่านอนสอนง่ายมาดำเนินคดีให้ เพราะเขามีแผนการดำเนินคดีอยู่ แถมซื้อตัวผู้พิพากษาเอาไว้แล้ว ชางโฮฟังแล้วก็เข้าใจว่าต้องการให้ตนเป็นหุ่นเชิด เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง อย่างนี้ไม่เล่นด้วยหรอก พอกำลังจะลุกออกไป นายกเชก็บอกว่าภาพในกล้องหน้ารถหายไปถ้าหาเจอก็น่าจะรู้ว่าใครฆ่าหมอซอ พวกนั้นอยากพ้นผิด แต่นายกเชบอกว่าเขาอยากจะรู้ความจริง ที่จริงคนพวกนั้นสนับสนุนให้นายกเชได้ขึ้นมาเป็นนายกเทศมนตรีกูชอน แต่ชอบแทรกแซงเรื่องการเมืองไม่น้อย เขาจึงอยากจะใช้เรื่องนี้ตัดขาดกับพวกนั้น ชางโฮเข้าใจแล้วว่านายกเชอยากให้เขาเป็นสายลับสองหน้า แล้วนายกเชก็ส่งเงินสดก้อนหนึ่งให้ ชางโฮบอกว่ามันน้อยไป แต่นายกเชขอดูฝีมือก่อนจากนั้นค่อยว่ากันเรื่องค่าตอบแทน แล้วก็ให้ข้อมูลชางโฮเพิ่มเติมว่าหมอที่เสียชีวิตรวมทั้งสามคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย เป็นสมาชิก เอ็น อาร์ Forum ที่ย่อมาจาก Nine Rivers Forum และชี้โพรงให้ชางโฮว่า สตอรี่ทนายผู้เที่ยงธรรม ต่อสู้กับไกโลแอดฟังดูไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ ชางโฮมาปรึกษาเพื่อนทนายเรื่อง เอ็น อาร์ Forum เขาบอกว่าที่นั่นมีแต่คนใหญ่คนโต ชางโฮขอความช่วยเหลือจากเขา และสัญญาว่าถ้าเรื่องสำเร็จจะแบ่งเงินก้อนโตให้ ชางโฮมาที่เรือนจำกูชอน เพื่อพบสามผู้ต้องหา เขาเดินเข้าเรือนจำพร้อมจิบกาแฟไปด้วย ยิ่งเข้าไปยิ่งลึกลับซับซ้อน จนต้องถามผู้คุมว่านี่เรากำลังจะไปเยี่ยมนักโทษใช่ไหม จนมาถึงห้องหนึ่งเปิดเข้าไปไม่เหมือนกับคุกเลยสักนิด ทั้งสามคนนั่งบนโซฟาที่ตกแต่งเหมือนห้องรับแขกในบ้านหรูหลังหนึ่ง มีหัวหน้าผู้คุมเสิร์ฟไวน์ชั้นดีให้ดื่ม และส่งซิการ์ให้ พวกเขาดูประวัติชางโฮทำคดีมีแต่แพ้ เลยแซะว่าห่วยขนาดนี้ยังเป็นทนายอยู่อีก นายกเชตามหาทนาย ตรงตามที่เขาต้องการมาได้จริงๆ เมื่อชางโฮมาถึงก็แนะนำตัวและแจกนามบัตร ก็เห็นประวัติตัวเองวางอยู่บนโต๊ะพวกเขาส่งเอกสารกลยุทธ์การดำเนินคดีให้ชางโฮ รวมถึงช่องโหว่ของอัยการ ในนี้ยังมีคำให้การของทนายอีกด้วย ชางโฮรับไปแต่ไม่เปิดอ่าน เพราะรู้หน้าที่ว่าต้องเล่นไปตามบท จองแชบงบอกว่าอัยการโจดงฮวาที่กำลังเป็นดาวเด่นอยู่ตอนนี้เป็นเจ้าของคดี ในขณะที่ทนายอีบอกว่าทนายเล็กๆอย่างเขาทำคดีดังๆออกทีวีสักหน่อยก็สร้างชื่อเสียงได้ ชางโฮทำตัวน่าเอ็นดู โค้งคำนับและขอบคุณรุ่นพี่ที่ให้คำแนะนำ ระหว่างนั้นนายกเชโทรมาบอกจองแชบงว่าทางตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสหลักฐานคดีโรงพยาบาลกูชอนเป็นชางโฮที่ให้เพื่อนทนายของเขาโอซองชิกโทรมาแจ้งเบาะแส ก่อนออกจากห้องเขาทิ้งแก้วกาแฟที่มีเครื่องดักฟังไว้ในถังขยะห้อง วี ไอ พี นั้น จองแชบงให้หมอฮันโทรหาเมีย เพราะฝ่ายกล้องหน้ารถอยู่ที่เธอ แต่ตอนนี้ถ่ายรายการอยู่จึงไม่ได้รับสาย จองแชบงสงสัยว่าหมอฮันจะหักหลัง เพราะเรื่องนี้ไม่มีใครรู้นอกจากพวกเขาและเมียหมอฮัน ทนายอีเสนอให้ทำลายหลักฐาน แต่จองแชบงบอกว่านั่นมันคือหลักประกันของพวกเรา ถ้าหมอนั่นเกิดกลับลำขึ้นมาก็ซวยกันหมดชางโฮได้ยินสิ่งที่คุยกัน ก็คิดว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนหนึ่งแน่ๆ ชางโฮโทรบอกว่าภาพกล้องหน้ารถอยู่ที่เมียหมอฮัน และเรื่องนี้มีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกหนึ่งคน ชางโฮอาสาจะไปเอาภาพให้ แต่นายกเชบอกจะไปด้วยตนเอง ที่โรงถ่ายมีชายลึกลับเข้ามาในห้องพักเมียหมอฮัน และทำร้ายเธอ นายกเชและชางโฮเข้ามาช่วยเธอไว้ แต่คนร้ายก็กระโดดหน้าต่างหนีไป ชางโฮทวงภาพหน้ากล้องรถหมอฮันกับเธอและขู่ว่าหากซ่อนเร้นหลักฐานทางอาญามีโทษจำคุก เธอจึงยอมบอก ชางโฮถามถึงผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนว่าเป็นใคร เมียหมอฮันบอกว่าเขาคือกงจีฮุน เจ้าของหนังสือพิมพ์อูจองรายวัน ผู้ต้องสงสัยสามคนนั้นเป็นลูกกระจอกของเขา กงจีฮุนไม่ถูกกับหมอซอที่เสียชีวิตไปแล้ว นายกเชไม่ว่างไปเอาคลิปกับเขา เมียหมอฮันจึงพาชางโฮไปที่วัดเพื่อเอาไฟล์ภาพ และบอกให้เขาอย่าแจ้งความ ชางโฮบอกว่าถึงแม้จะแจ้งความ เธอก็ไม่มีความผิด เพราะกฎหมายยกเว้น คนที่ซ่อนเร้นหลักฐานเพื่อช่วยเหลือญาติ หรือผู้อยู่อาศัยร่วมชายคาไม่ต้องรับโทษ แล้วแนะนำให้เธอไปซ่อนตัวจนกว่าเรื่องจะคลี่คลาย เมียหมอฮันเตือนให้ระวังตัว รับทำคดีนี้อาจต้องเดือดร้อนแสนสาหัสได้ชางโฮดูภาพกล้องหน้ารถ เห็นว่าทนายอีลงมือรัดคอหมอซอก่อน แต่เขาดิ้นหลุด จองแชบงเข้ามาช่วย และบอกให้เขาถอนงานวิจัยนั้นเสีย แต่หมอซอไม่ยอม แล้วบอกว่าเรื่องต้องแดงขึ้นมาสักวัน จองแชบงโมโหจึงดึงเนคไทหมอซอรัดคอจนตาย ชางโฮสงสัยว่างานวิจัยนั่นมีอะไร ถึงทำให้คนฆ่ากันตายได้อย่างนี้ หลังจากฆ่าหมอซอแล้วก็เอาศพไปไว้หลังรถ จองแชบงรับโทรศัพท์สายหนึ่ง และบอกเรื่องนี้กับคนในสาย จากนั้นก็กำลังจะไปหาคนคนนั้น แต่ในคลิปไม่มีใครพูดชื่อกงจีฮุนออกมาเลย มีโฮกับพ่อกินข้าวอยู่ในบ้าน ก็มีคนมายึดทรัพย์เพื่อจะขายทอดตลาด นำเงินมาใช้หนี้นอกระบบที่ชางโฮกู้ไว้ พอมีโฮรู้เข้าก็แย่งโทรศัพท์จากพ่อ กำลังจะด่าผัวแต่วางสายไปซะก่อน ชางโฮค้นหาเรื่องเกี่ยวกับกงจีฮุน พบว่าเขาก่อคดีไว้มากมาย แต่ก็รอดมาได้เพราะใช้เงินปิดปาก ชางโฮไม่รับสายนายกเชแล้วตัดสินใจจะไปหากงจีฮุน เพื่อแบล็กเมย์ด้วยคลิปหน้ารถนั้น เขาแอบย่องกลับบ้านและนำเงินที่ได้จากนายกเชมาด้วย มีโฮสงสัยว่าคดีอะไรที่จ่ายเงินสดให้มากมายอย่างนี้ แต่ถามเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมบอก คืนนั้นชางโฮบอกเมียว่าอยากจะมีลูก แล้วก็ขี้โม้จะว่าความหาเงินให้เยอะๆ เมียด่าว่าขี้คุย แถมมีฉายาว่า Big Mouth ชางโฮสงสัยว่าเธอรู้ได้ยังไง จากนั้นก็นึกได้ว่าพ่อตาคงจะบอกแน่ๆ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานสามปี คืนนี้เลยอยากจะสวีทกับเธอ จากนั้นก็อุ้มเมียขึ้นเตียง ชางโฮไปหากงจีฮุนที่บ้านเพื่อบอกเรื่องคลิปหน้ารถคดีฆาตกรรมโรงพยาบาลกูชอน มีตอนหนึ่งที่จองแชบงคุยกับใครคนหนึ่ง ที่สงสัยว่าจะเป็นคนสั่งฆ่า ชางโฮเสนอให้ซื้อคลิปเป็นจำนวนเงิน สามพัน ล้าน กงจีฮุนหัวเราะขำที่คิดว่าตนเป็นคนสั่งฆ่า และคิดจะใช้คลิปนี้มาแบล็กเมล เขาท้าให้ชางโฮเอาคลิปไปฟ้องแล้วไล่ให้ออกจากบ้านไป ชางโฮรับสายนายกเชเรื่องคลิป แล้วบอกว่าจะเอาไปให้อัยการเอง ค่ำนั้นเขาไปกินข้าวกับเมียและพ่อตา ระหว่างรอเขาโทรหาอัยการโจดงฮวาแต่ไม่ติด จึงส่งข้อความบอกว่าเป็นทนายคดีฆาตกรรมในโรงพยาบาลกูชอน มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง ขณะขับรถไปหาอัยการโจ ก็นั่งดื่มกาแฟที่ได้จากร้านอาหาร รายการวิทยุคุยกันเรื่องของ Big Mouth ที่เป็นอาชญากรก่อคดีไว้มากมาย ว่ามีตัวตนจริงๆหรือเปล่า ว่ากันว่าเขามีคนใหญ่คนโตหนุนหลังอยู่ถึงยังจับไม่ได้สักทีชางโฮพูดติดตลกอยู่คนเดียวว่ารีบโดนจับสักทีเขาจะได้มาว่าความให้ จากนั้นสารเคมีบางอย่างในกาแฟก็ทำงาน ทำให้เขาไม่สามารถควบคุมรถได้และเสียหลักพลิกคว่ำ แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็จบลง ติดตาม Big Mouth อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ